อันนี้ก็ เดี๋ยวจะทำราดช็อกโกแลต รอให้ ให้ขนมเย็นๆก่อน ถ้าราดตอนร้อนๆเนี่ย ช็อกโกแลตจะละลาย ครับ ก็วันนี้ ได้ ทำขนม ไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา วันนี้ตื่น ประมาณตีสาม ตื่นพร้อมกันกับแม่น้องอาร์ม มาทำขนม ซึ่งก็ เป็นคุณพี่ สุนันทา จากนอร์เวย์ สั่งขนมแม่น้องอาร์ม ให้ไปเลี้ยงผู้ป่วย บ้านหมอปลา เนื่องในวันเกิดของ สามีคุณพี่สุนันทานะครับ สามีคุณพี่สุนันทาเกิด เกิดวันนี้พอดีครับ วันที่ยี่สิบห้า วันคล้ายวันเกิดครับ ก็คุณพี่สุนันทาก็ได้สั่งขนม แม่น้องอาร์ม ไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา จำนวน สี่ร้อยชิ้น ก็ ขอขอบคุณ พี่สุนันทาด้วยนะครับ ที่ อุดหนุนขนมแม่น้องอาร์ม ไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลาวันนี้ ซึ่งตรงกับ วันคล้ายวันเกิด ของสามีพี่สุนันทา จากนอร์เวย์ ก็พี่สุนันทาสั่ง สั่งไว้นานแล้วครับ หลายวันแล้วตั้งแต่ต้นเดือน ตั้งแต่ต้นเดือนนะ ก็ให้ไปวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เอ้ยวันที่ยี่สิบห้า <laughs> พูดผิด <laughs> วันที่ยี่สิบห้า ซึ่งตรงกับ วันคล้ายวันเกิดของสามีพี่สุนันทา ก็ สั่งขนมแม่น้องอาร์ม สี่ร้อยชิ้นครับ ผู้ป่วย สี่ร้อยชิ้น ผู้ป่วยก็ จะได้ทานคนละสองชิ้น ทำนี่ทำเสร็จใหม่ๆ ทำ โดนัทน้ำตาลกับสอดไส้เสร็จแล้ว ก็เหลืออีก อย่างสองอย่าง ชิ้นใหญ่ครับ พิเศษครับ ชิ้นใหญ่ ทำชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เพื่อจะได้กินอิ่มๆหลายวันแล้ว ผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับบ้านหมอปลา เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ เด็ก เยอะ ทำครับทำใหม่ๆทุกวันเลยครับ นี่ ทำเสร็จ ก็เดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งครับ ก็ มีขนมแล้วก็มี น้ำดื่มด้วย เดี๋ยวไปดูน้ำดื่ม อ่านี่ครับ น้ำดื่ม สามสิบ สามสิบแพ็ค ซึ่ง คุณพี่สุนันทาก็ได้ให้ไปสั่งน้ำดื่ม โรงงานน้ำดื่มอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ใกล้ๆบ้านนี่ โรงงานน้ำดื่ม มีหลายโรงโรงงานน้ำดื่ม สามสิบแพ็ค แล้วก็มีขนมสี่ร้อยชิ้น แล้วก็จะมี มีนม พี่สุนันทา ให้ซื้อนมให้น้องอาร์มด้วยซึ่งก็ นมเมื่อ เมื่องวดที่แล้ว ยังเอาไปให้น้องอาร์มไม่หมดครับ น้ำดื่มสามสิบแพ็ค แพ็คหนึ่งมี มี สิบสองสิบสองขวดแพ็คหนึ่ง แพ็ค ก็ได้ไปซื้อให้พี่สุนันทาเมื่อเมื่อ เมื่อเย็นนี้เมื่อเย็นวานนี้กลับจากตลาดนัด ก็วิ่งไปที่ ที่นู่นเลย ก็ต้องจะปิดพอดีเลย <laughs> โรงงานน้ำดื่มกำลังจะปิดพอดีเลย ขวดใหญ่สิบสองขวด แพ็คละสิบสองขวด ก็ขอบคุณพี่สุนันทาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณแทนผู้ป่วยบ้านหมอปลาด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ สั่งขนม อุดหนุนขนมของแม่น้องอาร์ม ก็ ขอ อวยพร วันเกิด ให้ กับสามีคุณพี่สุนันทา สุขภาพแข็งแรง การงานก้าวหน้าครับ ขอมีความสุขมากๆครับ ขอขอบคุณอีกครั้งครับ ที่ ช่วยอุดหนุนขนมแม่น้องอาร์ม เลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยว เช้านี้ ใกล้เสร็จแล้วขนมเสร็จเดี๋ยว เดี๋ยวแพ็คเสร็จก็ ก็จะไปแล้ว น้องออมน้องอิ๋วไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ก็ ก็จะไป เช้าหน่อย เดี๋ยวจัดของขึ้นรถ ก็เดี๋ยว เจอกันที่บ้านหมอปลาครับ เช้านี้ ก็ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอกันบ้านหมอปลาครับ สอดไส้ น่ากินทั้งนั้น